สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย แปนแปนแปนตอนนี้เรากำลังเตรียมตัว เตรียมตัว ขึ้นเวที เราก็ต้อง แปนแปนแปนหาตัวช่วย หาตัวช่วย หาตัวซอย บ่เห็น โอเคได้แล้ว ตื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ วันนี้ก็มี จำชื่อบ่ได้แม่นอาจารย์หยังบุอาจารย์เล่นพิณเล่นแคน เพิ่นมาขอเพลงว่า สิบสี่อีกครั้งเพิ่นว่า พอสิร้องได้บ่สิบสี่ สิบสี่อีกเทื่อสิบสี่อีกครั้ง ร้องได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ จะพยายาม ใส่ไม้ตัวใดล่ะ นางพญาผมขาว คือมาดอนน่าวะ <laughs> แม่นางพญาผมขาว นี่คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง ยามใดจะได้เบื้องหน้า เตรียมตัวตัว ไม่รู้จะใช้ไมค์ตัวไหนดี ใช้ไมค์ตัวนี้ ก็ย่านมันบ่ได้ยินเสียงดนตรีหั้นเด้ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เมื่อคืนนี่ก็ใช้ไมค์ตัวน้อยๆ ลองวันนี้ลองตัวนี้ดู สามี ไอ้ฝรั่งส่วน ไป ไปเบิ่งเลาเล่นดาร์ตบ่เลาเป็นนักกีฬาดาร์ตอะนะ ข้อยเลยไป ไปแล้วสิข้อยถ่ายรูปบ่ถ่ายวิดีโอบ่ข้อยว่า เพิ่นว่าบ่ บ่ให้ถ่าย <laughs> บ่ให้ถ่ายข้อยก็บ่ไปเนาะ ไปแล้วก็สิไปนั่งเบิ่งซื่อๆ ข้อยมักเนาะ ความชื่นชอบของข้อยข้อยมัก ถ่ายรูปถ่ายหยังจั่งซี้นะ บ่ให้ข้อยถ่ายข้อยก็บ่ไปแหล้ว เห็นว่าก็ได้ เป็นนักกีฬา นักกีฬาไปเล่น แข่งขันกันยิงปาชิงฉุบ ตุ๊บ ตุ๊บจั่งซี้นะ เจ้าปาชิงฉุบกัน มันก็เป็นนักกีฬาเป็นกีฬาอีกอย่างหนึ่งอะล่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีนะคะ เราต้องมีน้ำมีอะไรใช่ไหม เมื่อแดงจึ่งครึ่งเถอะล่ะ แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง <coughs> ยังไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ดูเบื้องหลังนี่คือเบื้องหลัง เดี๋ยวข่อยต้องไปหาน้ำหาหยังมาไว้กะสั่น <laughs> ยามร้องเพลงไปมัน มันเจ็บคอ ดูเบื้องหลังไปก่อนนะคะ นี่คือเบื้องหลัง ความวุ่นวาย ก่อนเฮาสิไลฟ์สด <laughs> บ่ได้เตรียมตัวเนาะ แต่แต่งตัวนี่ก็ใช้เวลาโดนแล้ว ส่วนสิออกจากโรงออกจากเวที เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียม เตรียมน้ำเตรียมท่าเตรียมทุกอย่างที่เราต้องใช้ ผลไม้ ไปมักกิน มักกินผลไม้ บำรุงสายตา ตาก็จะได้สวยๆ ทำอะไรต่อดี ทดสอบ ก่อนสิ ก่อนสิขึ้นเวทีก็ต้องทดสอบ ได้ปะค่ะ หัวฝรั่งแต่เว้าลาว <laughs> หัวฝรั่งแต่เว้าลาว No no I not want to speak English สำเนียงบ่คือหั้นนะ สำเนียงบ่คือ ใช้ตัวนี้หรือจะใช้ตัวไหน ใช้กระโปรง <laughs> ย่านหนาว ย่านหนาวเหรอเด้ก็เลยใส่ซะนี่ล่ะ ธรรมดาโลโซมันต้องมีแว่นดำๆใส่แว่นดำๆมันค่อยสิแม่น หน้าตาแบบนี้จะร้องได้เหรอ ร้องได้บ่ล่ะ แต่ว่าข้อยสิร้องได้บ่ เขาเจ้าขอมา สิบสี่อีกครั้งพะนะ อย่าฟ้าวเด้อ เราต้องเช็คก่อน งั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะเด้อจังคอยเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอเซตไมค์เบิ่งก่อนเนาะ แต่ว่าลองใส่อันนี้ก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันอยู่สูงอะนะข่อยมันเป็นขาตั้งกล้องบักสูง ย้านบ่ได้ยินหะเด้ โอเค เจอกันนะคะ คลิปหน้า ฝากติดตามในเด้อ ติดตามในเด้อ ขอมาแล้วก็ลองให้แล้วก็มาเบิ่งข่อยนั่นล่ะ